ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันแพทย์หญิงเพชรดาว โต๊ะมีนา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคภูมิใจไทยค่ะ ดิฉันได้รับเรื่องความเดือดร้อนของผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุก จากท่านปลัดสุเทพหนูรอด ปลัดอบตบ้านตูนอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช นกกรงหัวจุกหรือนกปรอดหัวโขนเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎกระทรวงในบัญชีลำดับที่ ห้าร้อยแปดสิบ ด้วยวิถีชีวิตของคนภาคใต้ในอดีตจนถึงปัจจุบันได้มีการเลี้ยงนกกรงหัวจุกมายาวนานนับร้อยปี ปัจจุบันก็มีการนิยมมีความนิยมแพร่หลาย มีการเลี้ยงเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยแล้ว เห็นได้จากการมีการจัดตั้งชมรมผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุกทั่วประเทศ มีการจัดประกวดแข่งขันอย่างต่อเนื่อง อาทิชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ซึ่งในอดีตจัดที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมเกือบทุกปี ในแต่ละปีมีนกเข้าร่วมกิจกรรมนับหมื่นตัว ยังผลทำให้เศรษฐกิจเงินหมุนเวียนครั้งละหลายล้านบาท ปัญหาก็คือรัฐเคยเปิด ให้แจ้งการครอบครองนกกรงหัวจุกครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คือ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว และครั้งนั้นขาดการประชาสัมพันธ์ ชาวบ้านไม่รู้ และให้เวลาแจ้ง เก้าสิบ วัน ทำให้การเผยแพร่ข่าวสารในสมัยนั้นไม่ถึงชาวบ้าน จึงทำให้นกที่ครอบครองอยู่นั้นเป็นนกที่ผิดกฎหมายจนถึงทุกวันนี้ ขอได้ฝากท่านประธานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสองเรื่องค่ะ ข้อแรกเรื่องขอแก้ไขบทเฉพาะกาลเปิดโอกาสให้คนที่ครอบครองนกกรงหัวจุกที่ตกหล่นหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ข้อสอง ในระหว่างที่แก้ไขบทเฉพาะกาลนั้น ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกประกาศให้ชะลอการจับกลุ่มจนกว่าจะมีการแก้ไขบทเฉพาะกาล เน้นย้ำนะคะว่าไม่เกี่ยวกับผู้ลักลอบค้าขายนกผิดกฎหมาย ซึ่งในกรณีนั้นขอให้ดำเนินการจับกลุ่มอย่างเคร่งครัดขอบคุณค่ะ